จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
มาติดตามข้อมูลจากอันดับฝนตกหนักในคลิปนี้กันค่ะ อำเภอใดจังหวัดใดบ้างจะมีฝนตกหนักเรากลับมาจัดอันดับให้เหมือนเดิมนะคะ อำเภอใดจังหวัดใดจะมีฝนตกหนักเวลาใดบ้าง ห้ามพลาดคลิปนี้กันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ภาพรวมของวันที่ เก้า กันยายนจะมีฝนตกหนักถึง สามสิบเอ็ด จังหวัดรวมๆ หกสิบเก้า อำเภอเลยทีเดียวค่ะ ฝนจะเข้าถล่มภาคเหนือนะคะในช่วงเวลา ห้าโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงค่ะ และเวลาต่อไปบ่ายโมงจนถึงหนึ่งทุ่ม ฝนจะเข้าถล่มที่ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันตก ภาคอีสานนั่นเองค่ะ เตรียมรับมือกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก่อนจะไปรับฟังข้อมูลจากอันดับฝนตกหนักมารับฟังข้อมูลสถานการณ์ภาพรวมฟ้าฝนของในช่วงนี้กันก่อนค่ะตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เรื่องพายุไต้ฝุ่นตาปะนะคะ ซึ่งก็ตอนนี้ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนพายุนี้นะคะ จะเคลื่อนตัวไปทางประเทศจีนตอนใต้นั่นเองท่านใดที่เดินทางไปทางจีนตอนใต้ก็ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนการเดินทางด้วยนั่นเองค่ะ พายุตาปะลูกนี้นะคะ ไม่เคลื่อนตัวเข้าประเทศไทยจะไปทางจีนตอนใต้นะคะ แต่จะส่งผลค่ะให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ฝั่งอันดามันแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ จันทบุรีตราดบริเวณนี้นะคะระยองแล้วก็ชลบุรีนะคะ มีฝนตกหนักด้วยรวมถึงภาคกลางนะคะ จะมีฝนตกหนักนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าในช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบสี่ กันยายนนี้ เก้าถึงสิบสี่ กันยายนนี้นะคะ เตรียมรับมือจะมีฝนตกถล่มกันต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของภาคกลางค่ะ ภาคกลางนะคะ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก เนื่องจากร่องมรสุมมีกำลังแรงขึ้น เก้าถึงสิบสี่ กันยายนนี้นะคะ ร่องมรสุมจะพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างๆ ภาคกลาง แล้วก็ในส่วนของภาคอีสานตอนล่างๆด้วยนั่นเองนะคะ เตรียมรับมือกันได้เลยค่ะ ในช่วงนี้ ฝนตกกระหน่ำทั้งวันทั้งคืน และฝนจะเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำนั่นเองค่ะ และเนื่องจากในช่วงนี้นะคะ ร่องมรสุมมีกำลังแรงขึ้นนะคะ แล้วก็มาลุ้นหย่อมความกดอากาศต่ำกันด้วยนะคะ หย่อม แอล จะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุม ซึ่งร่องมรสุมนะคะ จะอยู่ในส่วนของภาคเหนือตอนล่างภาคกลาง แล้วก็อีสานตอนล่างสวิงขึ้นลงนั่นเองค่ะ และบอกเลยนะคะว่าช่วงปลายฤดูนี้นะคะ จับตาเป็นพิเศษค่ะ จะเจอน้ำท่วมน้ำหลากและน้ำรอระบายนั่นเอง ให้ระมัดระวังกันพิเศษนะคะ ในช่วงปลายเดือนนะคะ แล้วก็ปลายสิ้นฤดูฝนนี้จะหนักกว่านะคะ ในช่วงต้นๆฝนเช่นกันค่ะสรุปกันอีกรอบค่ะ ในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสี่ กันยายนนะคะ ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะในส่วนของภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคตะวันออกนะคะ จะมีฝนตกค่อนข้างหนักกว่าเพื่อนเลย เดี๋ยวเราไปติดตามในข้อมูลวันนี้นะคะ ว่าจะมีฝนตกหนักในอำเภอใดและเวลาใดบ้างนั่นเองค่ะ ส่วนในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด กันยายนนะคะ ฝนก็จะลดลง ฝนลดลงนะคะยังคงมีฝนตกอยู่บ้าง ส่วนวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง กันยายน ฝนจะมีแนวโน้มเพิ่มอีกครั้งนั่นเองก็ติดตามกันได้เลยนะคะ ในช่วงปลายฤดูฝนของปี หกแปด นี้ ฝนไม่แพ้กันเลยนะคะในช่วงของไม่แพ้เลยนะคะคล้ายๆกันเลยสำหรับในช่วงของต้นฝนนะคะแล้วก็ปลายฝนของปีนี้หนักไม่แพ้กันแน่นอนค่ะและต่อจากนี้ไปค่ะมาติดตามข้อมูลจัดอันดับฝนตกหนักกันค่ะก่อนจะไปติดตามข้อมูลจัดอันดับฝนตกหนักอำเภอใดตกหนักที่สุดเวลาใดบ้างนะคะในสามวันนี้นั่นเองค่ะ เก้าถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะท่านใดที่อยากจะทราบว่าบ้านของท่านฝนตกหนักวันไหนให้พิมพ์ชื่อหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดมาได้เลยค่ะเราจะมีทีมงานตรวจสอบให้และคอมเมนต์ตอบกลับค่ะเตือนภัยสำหรับสามวันนี้นะคะจะมีฝนถล่มในช่วงเวลาใดอำเภอใดบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันใครจะท่วมใครจะรอดเจาะลึกในคลิปนี้แบบไม่ใส่สีตีไข่ไล่ตามโมเดลกันแบบชัดๆค่ะสำหรับในวันนี้วันที่ เก้า กันยายนจะมีฝนตกหนักที่สุด สามสิบเอ็ด จังหวัดรวมๆ หกสิบเก้า อำเภอค่ะซึ่งจะมีฝนเข้าถล่มในช่วงของเวลา ห้าโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงค่ะปริมาณน้ำฝนที่วัดได้อยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรค่ะไม่ว่าจะเป็นที่อุตรดิตถ์นะคะมีฝนตกหนักที่อำเภอพิชัยและอำเภอตรอนนั่นเองค่ะส่วนฝนจะเข้าถล่มในช่วงของภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันตกนะคะแล้วก็ภาคอีสานค่ะตั้งแต่เวลาบ่ายโมงนะคะจนถึงหนึ่งทุ่มกันเลยทีเดียวค่ะปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่วัดได้ที่ สามสิบสาม มิลลิเมตรค่ะเริ่มที่ภาคตะวันตกนะคะจะเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเพราะว่าฤดูฝนฝนจะหนักตั้งแต่บ่ายโมงนะคะบ่ายค่ำบ่ายเย็นค่ำไล่เป็นต้นไปฝนจะเริ่มหนักในช่วงเลิกงานเลิกเรียนแม่ค้าขายของนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะเริ่มที่ภาคตะวันตกค่ะเริ่มที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะมีฝนตกหนักนะคะที่อำเภอชะอำอำเภอท่ายางอำเภอบ้านลาดอำเภอเมืองอำเภอเมืองเพชรบุรีอำเภอบ้านแหลมอำเภอเขาย้อยอำเภอหนองยะปล่องไปต่อที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะถือว่ามีฝนตกครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดกันเลยทีเดียวค่ะและที่ราชบุรีค่ะมีฝนตกหนักนะคะที่อำเภอปากท่ออำเภอเมืองราชบุรีอำเภอวัดเพลงอำเภอดำเนินสะดวกอำเภอบางแพอำเภอโพธารามอำเภอบ้านโป่งและไปต่อที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะมีฝนที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยอำเภอเมืองกาญจนบุรีอำเภอท่าม่วงอำเภอท่ามะกาอำเภอพนมทวนอำเภอห้วยกระเจ้าอำเภอบ่อพลอยและอำเภอเหลาขวัญค่ะไปดูต่อที่ภาคกลางค่ะนะคะตกหนักสุดที่จังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามสุพรรณบุรีนนทบุรีนะคะนครปฐมปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทอุทัยธานีลพบุรีค่ะถือว่าจังหวัดที่กล่าวมานะคะมีฝนตกครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดนะคะในช่วงบ่ายโมงจนถึงหนึ่งทุ่มเตรียมรับมือเลยนะคะในส่วนของภาคกลางนะคะหลายพื้นที่โดยเฉพาะในช่วงของพระนครศรีอยุธยานะคะสุพรรณค่อนข้างจะตกหนักกว่าเพื่อนเลย แต่จุดที่ตกหนักที่สุดนะคะที่จังหวัดอุทัยธานีที่อำเภอบ่อไร่แล้วก็ชัยนาทนะคะที่อำเภอเนินมะขามอำเภอหันคาอำเภอเมืองชัยนาทอำเภอสรรคบุรีค่ะส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภออู่ทองและอำเภอเมืองสุพรรณบุรีอันนี้คือจะเป็นอำเภอที่ตกหนักที่สุดแต่ คือมีฝนตกทั่วทั้งจังหวัดเลยนะคะที่กล่าวมาหลายจังหวัดที่กล่าวมาสักครู่นี้นั่นเองค่ะและที่จังหวัดสระบุรีค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอหนองโดนอำเภอพระพุทธบาทค่ะส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะมีฝนตกหนักที่อำเภอแม่วงค่ะไปดูต่อที่ภาคเหนือนะคะที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะมีฝนตกหนักค่ะที่อำเภอโกสัมพีนครอำเภอคลองลานอำเภอเมืองกำแพงเพชรอำเภอคลองขลุงอำเภอขานุวรักษบุรีค่ะและที่จังหวัดพิจิตรมีฝนตกหนักที่อำเภอบางมูลนาคอำเภอทับคล้อและที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอบางระกำจังหวัดตากมีฝนตกหนักที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดสุโขทัยมีฝนตกหนักที่อำเภอคีรีมาศอำเภอเมืองสุโขทัยอำเภอศรีสัชนาลัยค่ะและที่อุตรดิตถ์มีฝนตกหนักที่อำเภอตรอนอำเภอพิชัยอำเภอน้ำปาดส่วนในอำเภออื่นนะคะก็ถือว่ามีฝนเช่นกันแต่ที่กล่าวมาคือจะมีฝนตกหนักที่สุดเดี๋ยวไปติดตามในอันดับต่อไปนะคะอันดับ สอง สาม อาจจะมีฝนตกนะคะในอำเภอต่างๆนะคะที่ยังไม่ได้กล่าวถึงนั่นเองค่ะส่วนที่มาดูต่อที่ภาคอีสานค่ะจะมีฝนตกที่จังหวัดเลยนะคะมีฝนที่อำเภอภูกระดึงอำเภอผาขาวอำเภอด่านซ้ายค่ะและไปดูต่อที่ภาคใต้นะคะมีฝนตกหนักที่จังหวัดปัตตานีมีฝนครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดนะคะที่จังหวัดยะลานะคะมีฝนตกหนักนะคะที่อำเภอเมืองยะลาอำเภอรามันอำเภอกรงปีนังค่ะและที่จังหวัดนราธิวาสค่ะมีฝนตกหนักทั่วทั้งจังหวัดนะคะส่วนที่จังหวัดสงขลามีฝนตกหนักที่อำเภอเทพาและอำเภอสะบ้าย้อยค่ะแล้วจะมีฝนตกหนักอีกครั้งนะคะในช่วงสี่โมงเย็นจนถึงสองทุ่มค่ะในภาคอีสานปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่วัดได้อยู่ที่ยี่สิบสองมิลลิเมตรค่ะเริ่มที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอวารินชำราบอำเภอสำโรงอำเภอนาเยียอำเภอสว่างวีระวงศ์ค่ะและที่จังหวัดชัยภูมิค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอบ้านเข้าและที่นครราชสีมาค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอพิมายอำเภอโนนแดงอำเภอชุมพวงอำเภอศรีดาอำเภอประทายอำเภอบัวลายอำเภอบัวใหญ่ค่ะไปดูต่อค่ะที่วันที่ สิบ กันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะในช่วงสี่โมงเย็นค่ะจะมีฝนตกหนักนะคะในบางพื้นที่ตกหนักที่เป็นสีชมพูค่ะเริ่มที่ภาคเหนือในจังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอแม่แจ่มค่ะจังหวัดตากที่อำเภอบ้านตากอำเภอเมืองตากอำเภอแม่สอดอำเภอวังเจ้าอำเภอพบพระและที่อำเภออุ้มผางด้วยค่ะไปต่อที่จังหวัดกำแพงเพชรมีฝนตกหนักที่อำเภอคลองลานอำเภอปางศิลาทองอำเภอคลองขลุงอำเภอขานุวรักษบุรีค่ะส่วนภาคกลางค่ะมีฝนตกหนักที่จังหวัดนครสวรรค์ที่อำเภอแม่วงอำเภอแม่เปิ่นอำเภอชมตาบงอำเภอลาดยาวอำเภอบรรพตพิสัยอำเภอเก้าเลี้ยวอำเภอเมืองนครสวรรค์อำเภอกรกพระอำเภอพยุหคีรีค่ะส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอด่านช้างอำเภอหนองยะไซอำเภออู่ทองจังหวัดราชบุรีมีฝนตกหนักที่อำเภอจอมบึงอำเภอเมืองราชบุรีอำเภอวัดเพลงและที่อุทัยธานีและชัยนาทนะคะก็ถือว่ามีฝนตกครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดนะคะในวันพรุ่งนี้นั่นเองส่วนภาคอีสานค่ะพรุ่งนี้จะมีฝนตกหนักที่จังหวัดเลยค่ะที่อำเภอท่าลี่อำเภอเมืองเลยอำเภอนาด้วงอำเภอเอราวัณอำเภอหนองหินอำเภอผาขาวส่วนที่จังหวัดหนองบัวลำพูมีฝนตกหนักที่อำเภอนาวังอำเภอนากลางอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดนครศรีมาค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองแล้วก็อำเภอลำทะเมนชัยค่ะส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์มีฝนตกหนักที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์อำเภอคูเมืองและอำเภอแคนดง ส่วนบริเวณอื่นนะคะที่เป็นสีฟ้าก็จะมีฝนตกเล็กน้อยนั่นเองค่ะไปติดตามกันต่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะช่วง สี่โมงเย็นอีกแล้วนะคะช่วงที่ตกหนักที่สุดจริงๆจะมีฝนตกตั้งแต่บ่ายๆเป็นต้นไปแต่ตกหนักที่สุดคือช่วง สี่โมงเย็นนั่นเองค่ะตกหนักในพื้นที่สีชมพูนะคะเริ่มที่ภาคเหนือค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอแม่แจ่มอำเภอแม่วางอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงรายค่ะที่อำเภอเวียงป่าเป้าและที่จังหวัดลำปางที่อำเภอวังเหนือจังหวัดตากอำเภอแม่สอดอำเภอพบพระค่ะส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรมีฝนตกหนักที่อำเภอคลองลานและอำเภอปางศิลาทองค่ะนะคะไปต่อที่ภาคกลางค่ะที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะมีฝนตกหนักที่อำเภอสว่างอารมณ์อำเภอทับทันอำเภอหนองช้างอำเภอหนองคายและที่จังหวัดชัยนาทค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอหนองมะโมงอำเภอวัดสิงห์อำเภอเนินขามอำเภอหันคาจังหวัดกาญจนบุรีมีฝนตกหนักที่อำเภอบ่อพลอยอำเภอเมืองกาญจนบุรีอำเภอด่านมะขามเตี้ยอำเภอท่าม่วง เพชรบุรีค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอเขาย้อยอำเภอหนองยะปล่องจังหวัดราชบุรีมีฝนตกหนักครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดกันเลยทีเดียวค่ะส่วนอำเภออื่นนะคะสีอ่อนๆนะคะฟ้าๆนะคะและสีเข้มๆนี่ก็จะมีฝนตกเล็กน้อยนั่นเองค่ะสำหรับภาคใต้มีฝนตกหนักที่จังหวัดชุมพรค่ะที่อำเภอท่าแซะอำเภอปะทิวจังหวัดสงขลามีฝนตกหนักที่อำเภอรัตภูมิอำเภอคลองหอยโข่งอำเภอหาดใหญ่อำเภอสงขลาอำเภอนาหม่อมอำเภอจะนะอำเภอเทพาและอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดปัตตานีค่ะมีฝนตกหนักที่จังหวัดยะลานราธิวาสนะคะถือว่ามีฝนตกครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดเลยค่ะที่ปัตตานียะลาและนราธิวาสนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดชื่นชอบคลิปของเราฝากทุกท่านกดเม้นกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของเรานั่นเองสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอัปเดตทันเหตุการณ์ที่
จุดจูพยากรณ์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 